สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัท TPS Machine Tools นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวของบันไดครับ เป็นยี่ห้อ Little Giant นะครับ เป็นรุ่น Conquest ครับ เป็นตัวใหม่ของเรา Conquest จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ เป็นตัว 17 ฟุต แล้วก็ 22 ฟุตนะครับ เรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้า Conquest เนี่ยแตกต่างจากตัวอื่นยังไงและทำอะไรได้บ้างครับ บันได Little Giant รุ่น Conquest All-Terrain เป็นบันไดไฟเบอร์กลาสปรับได้หลายแบบมี 2 ขนาด 17 ฟุต และ 22 ฟุต เคลื่อนย้ายสะดวกมีล้อที่แข็งแรง บันไดจะปรับได้หลายตำแหน่ง สามารถปรับได้ทรง A แบบพาดกำแพงเป็นบันไดลิง แบบตั้งฉากชิดกำแพง และแบบวางบนพื้นที่ต่างระดับ ระบบล็อกเป็น Rapid Lock จดสิทธิบัตรของ Little Giant มีพอร์ตสำหรับอุปกรณ์เสริม เพื่อต่อสำหรับฟังก์ชัน ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมของ Little Giant ไฟเบอร์กลาสจะเป็นไฟเบอร์กลาสที่ไม่นำกระแสไฟฟ้า เป็นสีเขียว เพิ่มความปลอดภัยมองเห็นได้ชัด มีขาตั้งเสริมปรับระดับได้ เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นคงทางด้านข้าง และช่วยให้ทำงานได้อย่างปลอดภัย มีแถบตัว V หรือ V รัง ช่วยให้บันไดสามารถวางพาดกับมุมของผนังหรือเสาได้อย่างมั่นคง เริ่มใช้งานโดยการใช้มือทั้งสองกดปุ่มทางด้านข้างครับ แล้วกางบันไดออกมา จากนั้นจับที่ Rapid Lock แล้วบิดหมุน ยืดบันไดออกครับ แล้วบิดกลับที่เดิม ตรงนี้ต้องระวังครับให้บันไดล็อกอยู่กับที่ก่อน จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ อย่าลืมปิดล็อกทั้งสองฝั่ง เรียบร้อยครับ นี่คือบันไดทรง A จะขยายจาก 5 ฟุตเป็น 9 ฟุตนะครับ ต่อมาเป็นการใช้บันไดบนพื้นที่ต่างระดับครับ เราลดความสูงของระดับฝั่งหนึ่งอย่าลืมนะครับ ล็อกทุกครั้งนะครับถ้ายืนไม่สะดวกก็ปรับความสูงของบันไดอีกฝั่งหนึ่งให้ลดลงมาครับนะครับ อย่างนี้ครับ ต่อไปเป็นบันไดพาดหรือบันไดลิงครับ เรากดปุ่มตรงข้างๆสองฝั่ง แล้วคลิกขึ้นมาเป็นบันไดลิง ปรับตัวล็อกนะครับ แล้วยืดออกไป ข้างล่างก็เช่นเดียวกันครับ ปรับตัวล็อกแล้วยืดออกไปนะครับ อย่าลืมล็อกด้วยนะครับ จากนั้นพาดครับ การใช้ตัวปรับระดับด้านข้างครับ ให้บีบตรงนี้แล้วกดลงมานะครับ จากนั้นมันจะล็อกไว้เองครับ ครับ สามารถปีนได้ปกติครับ เวลาเราเข้าไปใช้พื้นที่ที่เป็นที่ขรุขระนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกดลงไปเป็นลิ่มนะครับ จะทำให้เราล็อกกับบันไดกับพื้นได้อย่างมั่นคงครับเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ครับจะสังเกตว่าบันไดมั่นคงมากนะครับ ถ้าเป็นขาปกติก็จะโคลงเคลงครับ ต่อมาเป็น V รังหรือแคบตัว V ครับเนี่ยครับสามารถพาดเสากลมได้ สังเกตนะครับเราจะมีลูกยางที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการพาดกำแพงโดยเฉพาะเลยครับ สังเกตดูการใส่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว port ที่ใช้สำหรับใส่ accessory ที่มากับตัวบันได Little Giant Conquest All-Terrain ตัวนี้เป็นแท่นวางของครับ สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ 11 กิโล นี่ครับ คอคีมค้อนไขควงวางข้างบนได้เลยครับสำหรับการเคลื่อนย้ายโดยใช้ล้อครับ เราเริ่มโดยการกดปุ่มทั้งสองข้างครับแล้วหุบบันไดออกมาแล้วเอนครับ ให้ล้อโดนพื้นแล้วเข็นออกไปตามที่ต้องการได้เลย เวลาจะย้ายที่ทำงานนะครับ ให้กดปุ่ม 2 ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนกลับไป จะเห็นว่ามีที่จับตรงนี้ครับ จะกระจายน้ำหนักได้อย่างสมดุลครับ สามารถถือไปไหนมาไหนได้เลย ถือว่าสะดวกมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่บริษัท TPS Machine Tool จำกัด